สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระทงกันนะคะ สำหรับกลีบที่เราจะใช้มีสองแบบค่ะ กลีบแรกที่เราจะพับนะคะ นั่นก็คือกลีบผกาค่ะ กลีบผกานี้เราก็จะพับ แบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ในส่วนของใบว่านพญาเสือโคร่งนะคะ มาตกแต่งที่กลีบผกา ให้มีความ เอ่อ ให้มีสีสันนะคะ โดยการเราก็จะตัดแกนกลางของว่านพญาเสือโคร่งออกนะคะ ตัดให้ได้ขนาดความยาว สี่ นิ้วนะคะ โดยประมาณนะคะ ความกว้างก็ สาม นิ้วแบบใบตองเลยค่ะ จากนั้นเราก็พับขวาพับซ้าย ทับมาที่กลีบผกาเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ กลีบกระทงของเราก็จะมีสีสันเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนเกินเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ กลีบ ชิ้นแรกนะคะ แล้วก็กลีบที่สองนี้นะคะ เราจะพับง่ายๆเลยค่ะ ความกว้างของใบตองที่เราจะใช้นะคะ ยาว สี่ นิ้วนะคะ กว้าง สาม นิ้วค่ะ เราจะพับแบบกลีบเล็บคุดค่ะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการพับกลีบเล็บคุด เดี๋ยวเราก็มาประกอบกระทงกันเลยค่ะ ฐานกระทงนะคะ กว้างที่ หก นิ้วค่ะ เราก็ใช้ในส่วนของกลีบผกาที่ตกแต่งด้วยว่านพญาเสือโคร่งก่อนเลยนะคะ เรียงให้รอบกระทงไปเรื่อยๆเลยค่ะการติดกลีบชั้นแรกก็เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้กลีบเล็บคุดมาเรียงสับหว่างเลยค่ะ เรียงสับหว่างไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วการวางกลีบกระทง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็มาตกแต่งดอกไม้ค่ะ วันนี้ใช้ดอกเบญจมาศนะคะ เป็นดอกเบญจมาศย้อมสีค่ะ วางไปที่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ปักธูปปักเทียนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงแบบง่ายๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องแป้งร้อยแปด idea ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ